สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็มีไอเทมอยากจะมาแนะนำให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ ซึ่งไอเทมในวันนี้นะคะก็คือไดร์เป่าผมนั่นเองเนาะเป็นตัวนี้เลยนะคะจากเลอซาช่านั่นเองนะคะ เป็นรุ่นใหม่ของเขาเลยเนาะเขาชื่อว่า LESASHA Lux ION Plus Bio Ceramic นั่นเองนะคือต้องบอกก่อนว่าทางเราเนี่ยเป็นแฟนคลับเลอซาช่านะคะ คือใช้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว เดี๋ยวจะหยิบให้ดูว่ามีอะไรบ้างเนาะอ่ะตัวแรกเลยนะคะก็คือเป็นที่ลอนผมนะคะ นี่เป็นตัวนี้เลยเนาะใช้มาตั้งแต่เรียนมหาลัยแล้วนะทุกคน แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะ เป็นไดร์เหมือนกันจากเลอซาช่านะคะ นี่ก็คือใช้มาน่าจะเฉียดสิบปีแล้ว เพราะว่าใช้ตั้งแต่เริ่มเข้ามหาลัยนะคะ ก็คือไม่มีปัญหาเลยทุกคนทั้งสองตัวซื้อพร้อมกันนะคะ แล้วก็ไม่เคยส่งซ่อมเลยเนาะทางเราก็เลยใช้เลอซาช่ามาโดยตลอดเลยนะคะ บวกกับเขาออกเป็นตัวนี้มานะคะ แล้วก็ดีไซน์เขาดูดิ คือต้องมีเลยนะทุกคนดีไซน์เขาสวยจริงๆนะคะ แล้วก็วันนี้เดี๋ยวเราจะมา review ความรู้สึกหลังใช้ให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะคะ รวมถึงจะมาใช้ให้ดูด้วยว่าผมประมาณนี้นะคะ แบบปะบ่าเนี่ยจะใช้เวลาในการเป่านานแค่ไหนผมถึงจะแห้งนะคะ ไปค่ะ นี่นะคะเพิ่งสระผมเสร็จหมาดๆเลยนะคะ ก็เป็นความยาวผมสั้นประบ่านะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาลองใช้เจ้าไดร์ตัวนี้จากเลอซาช่าให้เพื่อนๆดูกันเลยนะคะ แล้วก็จะมาทดสอบด้วยว่าผมประมาณนี้นะคะ เขาใช้เวลาในการเป่าให้แห้งเนี่ยกี่นาทีเนาะเดี๋ยวเราจะมาจับเวลากันเลยนะคะ ไปค่ะ นี่นะคะทุกคนเป่าผมเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาหยุดเวลากันนะคะสี่นาทีสิบสองวินาทีก็คือไม่ถึงห้านาที ผมคือแห้งหมดทั่วศีรษะเลยอะดูดิ อ่ะทุกคนดูดูดิ ผมคือแบบเรียงเส้นสวยนะคะ แล้วก็ไม่ชี้ฟูด้วยนะ ดีงามเนาะ เดี๋ยวขอไปแต่งหน้าก่อนนะคะ แล้วก็จะมา review ความรู้สึกหลังจากที่ได้ใช้ไดร์ตัวนี้ให้เพื่อนๆฟังกันนะคะ ว่าเออมันรู้สึกอะไรยังไงบ้างเนาะนี่นะคะเป่าผมเสร็จแล้วนะคะ ก็คือผมเรียบตรงมาก ทุกคนดูดิเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆเลย คือผมเขาแบบไม่ชี้ฟูเลยนะ แต่ว่ามันก็จะมีตรงเนี้ยทุกคนที่มันเป็นแบบลูกผมลายผมที่มันสั้นนะเนาะมันก็ห้ามไม่ได้ที่จะไม่ให้เขาฟูนะคะ ไม่ได้ใส่ออยล์ไม่ได้อะไรเลยนะคะ อันนี้ก็คือหลังสระผมแล้วก็ไดร์ผมเลยก็ได้ออกมาเป็นแบบนี้เลยนะคะ ประทับใจนะคะแล้วก็ชอบอะอย่างที่เห็นว่าดีไซน์สวยงามนะคะ เป็นสีน้ำเงินนะคะ แล้วก็ตรงที่ระบายความร้อนตรงนี้เป็นสี rose gold นะคะ ก็คือดูหรูหราอย่างที่แบบพูดไปเลยเนาะรุ่นนี้นะคะเขาก็มีชื่อว่า LESASHA Lux Ion Plus Bio Ceramic นั่นเองนะคะ ทุกคนเห็นตรงนี้ไหมที่เป็นตะแกรงความร้อนนะคะ เขาบอกว่าเลอซาช่านะคะ เป็นเจ้าเดียวในประเทศไทยเลยเนาะที่นำเทคโนโลยี Bio Ceramic นะคะมาใช้เนาะซึ่งเขาก็จะเปลี่ยนความร้อนนะคะ ให้เป็นคลื่น far infrared ซึ่งทางเรานะคะก็ไปทำการบ้านมาให้ทุกคนแล้วนะคะ ว่าคลื่น far infrared เนี่ยมันดียังไงเนาะซึ่งคลื่น far infrared ที่ทางเลอซาช่าเขานำมาใช้นะคะ จะช่วยทำให้เราเนี่ยเป่าผมได้แห้งไวมากยิ่งขึ้นนะทุกคน เพราะว่าเขาจะทำให้ผมของเราเนี่ยร้อนจากแกนด้านในสู่แกนด้านนอกนะคะ ก็จะช่วยลดเวลาในการเป่าผมได้เยอะเลยนะคะ ที่สำคัญก็คือยังทำให้เส้นผมของเราเนี่ยมีความชุ่มชื่นอยู่นะคะ แล้วก็ช่วยถนอมหนังศีรษะเราขณะที่เรา dry ผมนั่นเองค่ะ แล้วก็ในตัวนี้นะคะเขาก็ยังมีเทคโนโลยีที่ชื่อว่า Double Ionic Function นะคะ หรือว่าเทคโนโลยี Ionic แบบคู่นั่นเองนะทุกคน ซึ่งเทคโนโลยี Double Ionic Function นะคะ เขาจะช่วยลดไฟฟ้าสถิตนะคะ แล้วก็ช่วยลดการชี้ฟูของเส้นผมนะคะ เพื่อนๆจะเห็นว่าผมตรงนี้เห็นปะด้านข้างปลายผม คือมันไม่ชี้ฟูจริงๆอ่ะทุกคน มันจะมีแค่ด้านบนนะคะ ที่มันเป็นแบบเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมเป็นลูกผมอะที่มันสั้นแบบนี้ก็เป็นเรื่องธรรมดานะคะ ที่มันจะชี้ฟูเนาะแต่โดยรวมให้ดูก็คือเนี่ยผมเรียงเส้นสวยเลยนะคะ คือชอบเลย แล้วก็ในไดร์ตัวนี้นะคะ เขาเป็น low อี เอ็ม เอฟ นะคะ ก็คือคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าในระดับต่ำนั่นเองนะคะ คือปกติแล้วนะคะคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยเขาจะมีอยู่ในอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าเนาะซึ่งถ้าเราใช้เป็นเวลานานนะคะ เขาก็จะส่งผลกระทบโดยตรงต่อระบบสมองระบบประสาทนะคะ อาจจะทำให้เราแบบเกิดอาการปวดหัวล้าหรือว่าอ่อนเพลียเนาะซึ่งในไดร์เป่าผมของ LESASHA Lux Ion Plus Bio Ceramic เนี่ยเขาปล่อยคลื่นแม่เหล็กในระดับที่ต่ำมากนะคะทำให้ไม่ไปทำลายสมองและระบบประสาทใดๆเนาะก็คือปลอดภัยต่อการใช้งานนั่นเองนะคะ เด็กๆก็สามารถใช้ได้นั่นเองค่ะ เป็นระบบแบบ one touch adjustment นะคะ ก็คือปุ่มปรับอุณหภูมิเพียงแค่ปุ่มเดียวนะคะ สามารถปรับอุณหภูมิได้ทุกระดับเลยนะคะ ในส่วนของความร้อนเนี่ยเขาก็จะปรับได้สองระดับเนาะก็คือระดับหนึ่งระดับสองนะคะ แล้วก็ด้านบนสุดนะคะ ก็คือปรับเป็นลมเย็นนั่นเองค่ะทุกคน แล้วก็ยังมี แอล อี ดี Display นะคะ ก็คือไฟแสดงระดับความร้อนแบบ แอล อี ดี ก็คือสวยแบบนี้เลยนะทุกคน สุดท้ายในไดร์รุ่นนี้นะคะ นอกจากที่เขาจะมีหัวไดร์แบบนี้มาแล้วนะคะ เขาก็จะมี diffuser แบบนี้มาให้นะคะสำหรับคนที่ดัดผมนะคะ หรือชอบเซ็ตผมลอนนะคะ ใช้ตัวนี้ในการเป่านะคะ ก็จะทำให้ผมของเราเนี่ยไม่แบบกระเซาะกระเซิงไม่ฟูนะคะ แล้วก็ยังทำให้ลอนเนี่ยยังเป็นลอนได้แบบนานมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ หลังจากที่ได้ลองใช้ไดร์รุ่นนี้ของเลอซาช่านะคะ จะบอกว่าอย่างแรกที่ชอบเลยนะคะ ก็คือดีไซน์ของเขาที่มีความแบบสวยงามหรูหรานะคะ สีน้ำเงินตัดกับสี rose gold นะคะ ก็คือมันดูแพงเนาะทุกคน แล้วก็อย่างที่สองนะคะ ก็คือน้ำหนักเขากำลังพอดีนะคะ คือมันไม่หนักจนแบบเราถือไดร์แล้วมันเมื่อยนะคะ อย่างที่สามเลยก็คือราคาเขาเป็นมิตรนะคะ ราคาอยู่ที่ สอง พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ แล้วก็มีประกันด้วยนะคะ ที่สำคัญนะคะก็คือหาซื้อได้ง่ายนะคะ ตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเซ็นทรัลโรบินสันเดอะมอลล์นะคะ หรือว่า Home Pro Power Buy นะคะ Eve and Boy นะคะ รวมถึงทางออนไลน์ก็ทาง Shopee แล้วก็ Lazada ก็มีค่ะสำหรับใครที่กำลังเล็งไดร์รุ่นนี้อยู่นะคะ ก็หวังว่า review นี้นะคะ จะเป็นประโยชน์ในการตัดสินใจนะคะ